สวัสดีครับผม คลิปนี้จะพามาดู ผลงานของวันนี้นะครับ ที่ ได้ไปเก็บเมล็ด พันไม้มานะครับ เมล็ดต้นไม้ครับ ต้นไม้ป่านะครับผม นี่ครับ อันนี้คือไปเก็บมาจาก ค่ายทหารนะครับผม ขอเขาเข้าไปเก็บนะครับ ก็มีที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ปล่อยออกไปนะครับ เป็นสักทองนะครับผม มีสักทอง นี่มะฮอกกานีครับ แล้วก็ ประดู่ป่าครับผม นี้จะเป็น หมากครับ แต่หมากนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นหมากอะไรครับ หมากที่เขาใช้ ตกแต่งสวนนะครับผม ก็ไปเก็บมานะครับ ฟรีครับ ไม่ต้องเสียตังค์ครับ อันนี้ มะฮอกกานีนี่เพิ่งรู้ครับว่ามีเยอะ รอบก่อนนี่ผมซื้อไป เม็ดละบาทนะครับผม ซื้อจาก เฟซบุ๊กจากเน็ตนะครับ เป็นเม็ดเม็ดละบาท ลูกหนึ่งนี้ก็จะมีประมาณ สี่สิบห้าสิบเมล็ดนะครับผม แต่อันนี้ดูครับ จะเป็นทุกแทบทุกลูกเลยนะครับ จะเป็นแผลอย่างนี้ครับ ไม่รู้ว่าโดนอะไรแทะนะครับผม น่าจะหนูแต่กระรอกนะครับ แต่ว่ามะฮอกกานีนี้เยอะมากครับ นี่ครับ ได้ แคนามาด้วยครับ ก็ ถือว่า เยี่ยมนะครับวันนี้ ได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่าง ก็หลังจากนี้ก็จะทยอยเพาะนะครับผม เพาะเป็นต้นกล้าเพื่อที่จะเอาไว้ปลูก ในปีหน้านะครับ วางแผนไว้ ปลูก จะปรับ ที่นานะครับผม ผมจะทำเป็น โคกหนองนานะครับ ตอนนี้ก็ได้วางแผนไว้แล้วครับ นี่ก็หา กล้าไม้ไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ปลูกเสริมในปีหน้า เพราะว่าถ้าเราไปหาช่วง ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ใกล้จะปลูกแล้วเนี่ย มันจะหายากนะครับ มันจะวุ่นวายครับผม นี่ก็เลยจะเตรียมเพาะไว้ตั้งแต่ เดือนนี้ไปเลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มี เมล็ด กล้าไม้ให้มันพร้อมนะครับผม อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเพาะไว้ ตั้งแต่เนิ่นๆนี้ จะทำให้เขาแข็งแรงนะครับ โตไว เวลาไปปลูกนี้จะได้ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะนะครับ ถ้าเราไปหาช่วงที่ ใกล้จะ ถึงฤดูฝนแล้วไปหาช่วงนั้นน่ะ มัน ฉุกละหุกนะครับ แล้วจะได้ต้นที่ ไม่โตเท่าไหร่ด้วยนะครับ อันนี้เราดูแลเขาให้ดีๆ แล้วก็ ถึงเวลาก็เอาไปลงเพาะเลยนะครับ นี่หมากนี้ ปลูกไว้ครับ เผื่อว่าเป็นไม้ล้อมครับ นี่ไม่น่าจะเป็นหมากที่ คนแก่กินหมากไม่น่าจะใช่นะครับเนี่ยเป็นหมากประดับ เห็นลูกเขาหล่นเยอะครับผมก็เลยไปเก็บมาด้วย จุดประสงค์หลักคือจะไปเอา ประดู่ป่านะครับประดู่ป่ากับสักทองครับ แต่ว่าไปเห็นมะฮอกกานีด้วยหมากด้วยก็เลย ถือว่าเป็น โอกาสดีเลยครับ ไม่มีใครเก็บนะครับผมที่ไปนี้ ที่จริง <laughs> อยากจะเก็บมาให้เยอะกว่านี้นะครับแต่ด้วย เวลาแล้วก็ ไม่ได้เอา ถุงไปใส่ด้วยนะครับผม ก็เท่าที่หาได้ก็ นี่ครับก็ถือว่าโอเคครับแต่มะฮอกกานีนี้ ไม่รู้จะยังไงนะครับเพราะว่าผมดูข้างในเขาจะยังไม่แห้งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเพาะติดหรือเปล่า ข้างในนี้ยังเปียกๆเนี่ยครับ เปียกแล้วก็มีกลิ่นต้องรอให้เขาแห้งก่อนนะครับ อันนี้ ไม่รู้ว่าหล่นเองหรือว่าโดนฝนแล้วก็หล่นนะครับผม อันนี้มีแต่ลูกที่หล่นลงมานะครับแต่ไปแกะดูนี่มีแต่เปียกๆนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้เลย นะครับ ก็ถือว่า เยี่ยมครับ ดีใจมากวันนี้ ได้เกินเป้า ก็ปลูกไว้ครับวางแผนไว้ก่อน เผื่อว่าอนาคตเรา แก่ตัวไปนะครับพวกนี้จะเป็น ประโยชน์กับเราในอนาคตข้างหน้านะครับผม นอกจากจะให้ความร่มรื่นแล้วก็ ขายได้ด้วยนะครับ อย่างมะฮอกกานีกับหมากนี่ครับแคนาเงี้ย ต้นยังไม่โตนี่ก็ขายเป็นไม้ล้อมได้นะครับ ส่วนต้นสักนี้ เพาะต้องใช้เวลานานนะครับผม ผมก็ไม่เคยเพาะเหมือนกันครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ครับอันนี้ ยังเขียวๆอยู่เลย ต้องลองดูครับ นี่แหละครับผลงานวันนี้วันหยุด พาแฟนไป หาหมอนะครับแล้วก็ แวะ ไปเล็งไว้ หลายวันแล้วครับเป็นเดือนแล้วเดือนสองเดือนแล้วครับ ก็รอให้ ต้นสักสุกนะครับผม เมล็ดเขาสุกก็เลย ลองแวะเข้าไปดูครับ ปรากฏว่าได้ผลเกินคาดครับผม เดี๋ยวจะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมการเพาะเมล็ดต้นไม้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมนะครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับผม Yhong Forlife ครับ สวัสดีครับ